5, 4, 3, 2, 1, go.
สวัสดีครับ Hello, today is all 17, 18, 19, 20 and 21, 2025. Today I do to the some performance duty activity media for the Asian story of today. The before the first of all to the Asian story of today. From free on YouTube or YouTuber, I like to introduce myself. สวัสดีครับ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Scott. I'm 38 years old. I'm working to YouTuber teerapun thongsakul channel. On June 17, 18, 19, 20 and 21, 2025. Claim money carry money making to พระอธิการกมลกมโล 60 years old, 33 years old. Former abbot into Bunyun Temple, Huawei Subdivision Muang Di to Lampang Province. The set up funeral company at Bunyun Temple, Huawei Subdivision, Muang Di, Lampang Province. From performing activity on the and time on here, I went to the area into on the test photo. Remember the time as well as share online media information of Pupuriki. From performing into activity, this was successful complete. Finally, to for this video clip on here. I see you too. Goodbye. Then he is the guy earlier. I would like to the sorry for the brother and sister earlier. Thank you for the follow and the subscribe on YouTuber teerapun thongsakul channel. And then we will be to meet again the next program of teerapun thongsakul. Hello. สวัสดีครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพ สังขารา อนิจ จาติ ยะถา ปัญญา ยะปัสเน ยสติ อาทานิพพินทติ ทุก เข เอส มะโค วิสุ เน ยทิยา สัมเพ สังขารา ทุก ขา ติ ยะถา ปัญญา ยะปัส เน ยสติ อาทานิพพินทติ ทุก เข เอส มะโค วิสุ เนยทิยา สัพเพ ธัมมา อนัต ตา ติ ยะถาปัญญา ยาปัตเนยสติ อาทานิ พิง คติ ทุก เข เอสมะโท วิสุทเนยทิยา อัปปก เต มนุษ เส สุ เยชนะปารคา มิโน อาทายังอิตารา ปัจจา ติราเมวา นุทา วาติ เยจะโทสัมมทา คา เต ธัมเม ธัมมานุวัตเนยติโน เตชนะปรเม สันติ มัจจุไท ยังสุทุ เนย ตารา ง อาทานปฏินิ สัพเพ อนุปาทายะเย ราตา ขีนาสวาชุติ มันโต เต โล เก ปรินิ เน พุทธา ติ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ชานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ขณะที่ส่งพาเชิญครับ กำมอบ
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่จะเป็นตัวแทนทอดผ้า ไตรบังสุกุล จำนวน 4 ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ ไตรที่ 1 เรียนเชิญ นางสาวเบญจวรรณแก้วธรรมชัย คณะกรรมการ ของชุมชน ไตรที่ 2 เรียนเชิญคุณถาวรอินตะเรือน ไตรที่ 3 เรียนเชิญคุณอุบลรัตน์ ไตรที่ 4 เรียนเชิญคุณสรัญญาแสงสว่างครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย นิมนต์พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
เนี่ย เขากันนี้กันแล้ว โอเค
คือ
ต่อเชิญ คุณบุญสายสุรินทร์ครับพร้อมกับคุณชัยยัน จะถวายกันเพชรครับ ในนามของ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นสงฆ์ครับเป็นตัวแทน ต่อไปถวาย การสวด ดังมีรายนามต่อไปนี้ ถวายรูปที่หนึ่งเรียนเชิญคุณสุภกฤษถูกใจประธานชุมชนศรีเกิด2ถวายพระสงฆ์การสวดในรูปที่2เรียนเชิญคุณอรุณอินตะเรือนรองประธานชุมชนศรีเกิด2ครับ เข้าไปตัดหน้าเลยนะไม่ต้อง เข้าไปเลย คนที่สองเข้าไปรูปที่สองนะรูปที่สองครับ เข้าไปเลยรูปที่สอง ต่อไปรูปที่สาม เรียนเชิญ พันโทชูเกียรติ มีโสมหรือว่าลุงโบ และถวายรูปที่สี่หมอถาวรครับ ต่อจากนี้ไป ท่านใดที่มีน้ำเตรียมน้ำสำหรับกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิ
ส นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตา สะขา จะเม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิรุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัม เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะฏิฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัม นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ ต่อไปไหว้สาลาพระเจ้าเนอ อะ หัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมา มิ บัดนี้พิธีสวดพระอภิธรรมก็ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย กระผม